โยเดวัสซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Shovel Knight Dig นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่ามาริโอขุดดินนะครับแต่ว่าเราสวมบทเป็นอัศวินขุดดินนะคนดูนะ <laughs> โคตรขำมาท่านผู้ชมนะมันลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับยาใต้คลิปเลยนะครับใครอยากเล่นนะมันเปิด Exclusive ให้เล่นบนเฉพาะ Nintendo Switch แล้วก็ในส่วนของอ่ามือถือ iPhone and iPhone นะครับท่านผู้ชมนะคือ iOS นั่นเองนะครับมาเราจะเล่นกันเลยนะ ไปถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปรับชมกันเลยวู้โคตรตรึง สตาร์ทครับ เจดมาแล้วว่ามันแนวแปดบิตเลยนะนี่เราก็จะรับบทเป็นอัศวินบอยนะครับคนดู เออโคตรตรึงโคตรตรึง กระโดดไปสักหน่อย โอเค เราพอจะรู้วิธีเล่นอยู่อันนี้มันเป็นร้านค้าแน่เลย อ้าเกินไปนะ ไอ้นั่นมาเหรอ ซื้อของหน่อยครับพี่โอ้เงินไม่ถึงว่ะคนดูจริงๆเราเก็บกระเป๋าให้ได้เยอะกว่านี้ได้นะมันน่าจะเป็นของอะไรต่างๆนะครับแต่เราเราจะทำการไปขุดดินสักหน่อยขุดดินขุดดอนอ้าวไอ้เหี้ยกูถีบนกทำไมเนี่ย เออเอาว่ะเอาว่ะก็ตรึงก็ตรึง ตัวนี้มันน่าจะเป็นลงไปขุดแน่เลยแต่ว่าผมไม่ลงไปนะครับคนดูนะผมไปสำรวจก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีจัดงานกิจกรรมอะไรด้วยคนดูดูดิ เยสลีดบอร์ดว่ะคนดูนี่อะไรอ่ะเต็มเลย ทหงทหารว่ะก็ตรึงอันนี้มันเป็นหมู่บ้านแน่เลยนะคนดูนะ เดินไปแต่นี่มันสุดแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว เอ้ยมีนักขุดเหมืองเต็มเลยว่ะอันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อซื้อของโอเคเฮ้ยเงินไม่มีไม่ถึงว่ะคนดู เราเปลี่ยนจอบได้ด้วยเราต้องใช้เพชรเหรอเมื่อกี้นี่เพชรอยู่มุมบนซ้ายมือนะครับโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเลยนะฮะคนดูนะเฮ้บอย ว่าเจอแม่ไม่รักทำไมไม่บูว้าวลงไปแล้วโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ก็ตรึงก็สุดอะพี่ลงมาแล้วนะครับเป็น mushroom miner นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเก็บสักหน่อยเก็บสักหน่อย เฮ้ยเราสามารถสู้กับพวกนี้ได้ด้วยนี่ว่าเย้ก็ตรึงนี่เวลาเราตีได้ตัวละครอะไรพวกนี้เราก็จะได้ของนะคนดูนะได้พวกเพชรได้พวกอะไรนะครับ เออไอตัวนี้ว่ะเราต้องคุมทิศทางการตีด้วยนะบนล่างซ้ายขวาเราคุมได้นะครับ โอเค ขุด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 เออโคตรสุด เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหกระโดดหลบได้มีเลือดด้วยนะคนดูนะเลือดเรามีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี่เหมือนเราเห็นไอ้ตัวไอ้เจ้าตัวเนี่ย ไอ้เงินน่ะเงินน่ะเมื่อกี้เนี่ยไปไหนอะ <laughs> ถุงเงินกูอะ คนดูรอก่อนเดี๋ยวถุงเงินมันบินลงมา ลงมาหน่อยถุงเงิน นี่ มันมีตัว monster นะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยเอ้าเฮียถุงเงินไม่มาแม่งเอ้ยนี่มันเครื่องอะไรวะ เอาว่าเอาว่าแสดงว่ามันมีเครื่องนี้ด้วย เก็บกุญแจมาครับ มีเจ้าตัวเครื่องที่มันจะเข้ามากดดันเราให้เราลงไปนะครับคนดู แม่งอดได้อดได้ถุงเงินเลยเมื่อกี้นี่คนดูดูด้วย นี่เก็บเก็บเหรียญครับเก็บเหรียญดีๆ เหมือนเล่นมาริโอแหละคนดู นี่ต่อสู้มันได้นะครับ โอเคสวยสวยโคตรตรึงโคตรตรึงโคตรสุดโคตรสุดเลยพี่โคตรสุดเลย อืมอืมโอ้เราโดนตีหนึ่งหนึ่งดอกแล้วเมื่อกี้นี้นะครับมันจะมีในส่วนของเลือดด้วยนะคนดูนะเลือดเราก็จะมี limit มีจำกัดนะครับ เฮ้ยด่านต่อมาจริงๆเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่าคนดูนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกุญแจกุญแจ กุญแจเราเมื่อกี้นี่คนดูนะครับไปเอากุญแจนะ ของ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 โอเค ของ อ๋ออ๋อโอ้ยเมื่อกี้ดีนะมีตัวนั้นมาคนดู เออมีเครื่องขุดแม่งตามมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวบอย แม่งเอ้ยใครมันเอาเครื่องขุดมาวะน่ะอันมันเริ่มเลยกูจะลงไงวะลงไปเลยดีกว่าเสียงดวงคุกกี้เสียงไทย โอ้ยเอาสักหน่อยเอามันหน่อยดิ นี่เป็นไงล่ะ เอาตายเลยเหรอเอาเชี่ยตาย <laughs> ตายเลยเหรอ โอ้โหโอ้ยเงินไม่ได้สักบาทเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหตายสามถุงแล้วเมื่อกี้เนี่ยอุตส่าห์แบบลุยมันตั้งไกลนะคนดูนะ โอ้เกินปุยนะมันใจร้ายเกินเมื่อกี้โอ้ลงไปใหม่ดิ มาเจอกูใหม่ดิเปรต มา Start boy mushroom girl let's go โอ้มันเปลี่ยนใหม่ด้วยอ่ะรูปแบบด่านอ่ะคนดู โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้มีเครื่องมีเครื่อง เก็บมาครับเก็บมาครับเพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงินตราโอ้ขุดขุดรัวๆขุดรัวๆโคตรสุดโคตรขุดโคตรรัวนี่เอาเงินมาไอ้หนุ่ม <laughs> ด่านมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับคนดูนะมันก็จะมีตัวเครื่องเนี่ยกดดันเราลงมาเรื่อยๆโอเค เฮ้ยเอาว่ะ โจมตีไปโจมตีไป เปิดกล่องครับยีดเฮ้ยได้ของใหม่มานี่เปลี่ยนเลยอ๋อมันเป็น skill เรา โอเคมันเป็น skill เรานะครับมุมบนขวามือเมื่อกี้เนี่ยเคลี้ยงเคลี้ยงค้อนเคลี้ยงอะไรที่อะไรก็รู้ <laughs> นะคนดูนะเฮ้ยนี่มัน โดดสักหน่อย เฮ้ยกุญแจหายเลยเอา ได้เฮก โอ้ยเฮียโดดสูงเกินไปก็โดน โอ้ตาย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  โอ้เมื่อกี้นี่ฟันเฟืองดีๆแม่งของแม่งโคตรดีโคตรสุดโคตรอันตราย จะเก็บของสักหน่อยแล้วเหยียบก็ได้นะครับเน้นเหยียบพวกนี้มันก็สามารถที่จะทำให้ monster ตายได้ด้วยนะครับนี่เครื่องค้อนไปสักหน่อย เงี้ยวโอ้ระเบิดระเบิดลำบูดลำบูดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ยต้องขุดลงไปแล้วคนดูไม่ได้ไม่ไหวละ เงี้ยว ผมมาด้านล่างฮะ เฮ้บอย มาครับ อ่านต่อไป ไป ตัวอะไรวะ เหยียบหัวมันก็ได้นี่หว่าเอากูเอาตาย <laughs> ตายได้ไงอ่ะ โอ้เงินเฮ้ยเงินติดลบได้ด้วยเหรออ๋อเราได้เงินอยู่คนดู โอเคเฮ้ยอาวุธเราเราเราพันหนึ่งแล้วมีเงินไปซื้ออาวุธใหม่แล้วน้องๆไปซื้ออาวุธฝั่งซ้ายมือดีกว่านะครับคนดูนะเย้บอย นี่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 มามามาร้านนี้เลยเนี่ยร้านพี่แบงค์ขายทุกอย่าง โกโก้ไอแบงค์หรือเปล่า ซื้อของสักหน่อยดิอันนี้อะไรเนี่ยไดนาโมเกรฟไม่เอาเอาเสียมก่อนเลยอย่างแรกซื้อเสียมได้แล้ว ยีดเออดูซิเปลี่ยนเสียมยังนี่นี่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว